สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Noyna Diary นะคะ เสื้อชั้นในสำหรับสาววัยอย่างเรานะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะที่หนาใส่อยู่ตัวข้างในนี้นะคะ สามารถจะใส่เที่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีหนาก็ใส่ออกกำลังกายด้วยนะคะ บางทีหนาเล่นโยคะอยู่ที่บ้านนะคะหนาก็ใส่บราตัวนี้นะคะ ใส่ออกกำลังกายได้เลยนะคะ เพราะว่าเขากระชับสัดส่วนได้ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นบราที่ไม่มีโครงเหล็กนะคะนี่เลยนะคะสำหรับแบรนด์ Bravy Bra นะคะ ก็เป็นบราที่ไม่มีโครงเหล็กนะคะ ใส่แล้วสบายมาก แล้วก็กระชับสัดส่วนได้ดีมากด้วยนะคะ ซึ่ง Bravy Bra เนี่ยนะคะเขาช่วยกระชับสัดส่วนได้ดีมากเลยนะคะ เขาช่วยเก็บสัดส่วนด้านข้างของเราเนี่ยได้ดีมาก แล้วก็กระชับสัดส่วนได้ดีมากนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสายบ่าของเขาก็ยังเป็นสายที่มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่กดทับไหล่เรา แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่อึดอัดเลยนะคะ แล้วก็ขอบลำตัวของเขานี่ก็กว้างนะคะ แล้วเขาก็เป็นแบบสวมนะคะ ซึ่งจะช่วยเก็บสัดส่วนด้านหลังของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาเป็นแบบสวมนี่นะคะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีลูกไม้นะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับความกระชับของทรวงอกเราได้อีก 3 ระดับเลยนะคะ ที่เป็นลูกไม้ 2 ด้านอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยโอบช่วยดันทรงของเราเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ เนื้อผ้าของเขาก็ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาหนาใส่ออกกำลังกายเนี่ยคือผ้าก็ระบายเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะ หรืออย่างถ้าเพื่อนๆใส่ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระบายเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่รู้สึกอับไม่รู้สึกชื้นเลยนะคะ ซึ่ง Bravy Bra นี่นะคะเขาจะมี 2 สีนะคะ ก็จะมีสีเนื้อนะคะ แล้วก็มีสีดำที่หนาใส่อยู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นสี standard ที่เราสามารถจะ match ได้กับเสื้อผ้าทุกสีอยู่แล้วนะคะ อย่างสีครีมเนี่ยนะคะ เราก็สามารถจะใส่ข้างในเสื้อสีขาวได้หนาจะชอบใส่สีครีมเวลาที่เราใส่กับเสื้อผ้าที่สีค่อนข้างอ่อนนะคะ และอย่างตัวนี้ที่ใส่อยู่เป็นสีดำนะคะ ก็เราสามารถจะใส่ออกไปข้างนอกได้เลยนะคะ บางทีก็ใส่ match กับเสื้อผ้าทำงานก็ได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีขนาดให้เลือกถึง 4 ขนาดนะคะ มีทั้งขนาด S M L XL นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ Bravy Bra นะคะ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็เพจของเขาไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรไปถามที่ call center ของเขาได้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Noyna Diary ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ